สวัสดีครับ อยู่กับช่องเอาเก่งเกิดมาซ่อมนะครับ ช่วงบ่าย บ่ายสามกว่าๆนะครับ ทำ ขนูนเสร็จคำนู่นเอาไปไหนแล้วเอาติด เอาติดจะบอกให้พอดีแบตมันหมดนะครับ ยังไม่ได้ลงคลิปเลยเอาติดนะฮะ เอาติดปัญหาควันดำนะครับใครที่ดูจากคลิปที่แล้วนะ ควันดำนะครับ นี่ดูหัวเทียนนะครับ ควันดำ อย่างกับดีเซล เพราะว่าสายกาวนะครับสายกาวน็อตคายน็อตหลุดนะฮะ แล้วก็อาจจะเกิดไฟย้อนไฟวนนะครับ ไอ้นี่เสียเลย แอร์ฟู ที่แรกว่าไม่เสียนะครับ มันไม่โชว์นะครับแต่มันเร่งไม่ขึ้น <laughs> นะฮะ แต่มันเร่งไม่ขึ้นนะครับเปลี่ยนตัวใหม่ในบ้านไปเร่งปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดเลยนะฮะ มันอ่านอากาศไม่ได้นะครับ แต่ไฟไม่โชว์นะครับตอนแรกมันโชว์เพราะว่าสายกาวไม่ได้ใส่ แต่พอเราใส่สายกาวเสร็จ ลบโค้ด reset กล่องเสร็จนะครับ มันเร่งไม่ขึ้นมันเร่งวืดวืดวืด แล้วก็โดนตัวนี้อีกหนึ่งตัว พอเราเปลี่ยนตัวนี้เสร็จใช่ไหม พอเปลี่ยนตัวนี้เสร็จ มันมาเด้งขึ้นตัวนี้ต่อเออ <laughs> นี่ครับน่าจะหมดสภาพแล้วเดิมๆติดรถ ลบโค้ดยังไงก็เด้งนะครับ ก็เลยเปลี่ยนตัวใหม่ไปอยู่ในบ้านที่มีเก็บๆเอาไว้นะครับ นะฮะขายเข้าไปนะครับสองตัว หนึ่งสอง เนี่ยสามอย่างเนี่ย เทียน หัวเทียนก็ มีทั้งเป็นเข็ม มีทั้งเป็นหัวธรรมดา หัวธรรมดา อันนี้ นี่หัวเข็ม <laughs> ผสมกันไปนะครับ นี่ ดำปึ๊ด ดำปึ๊ดเลยมือนะ เนี่ยครับเปลี่ยนเนี่ยทำไปทำมาสามตัวเลย หัวเทียนนะครับแล้วก็ ตอนแรกดับแรกเลยนะครับเปลี่ยนหัวเทียนไปแล้ว มันก็เร่งยังไม่ขึ้นนะครับ เปลี่ยนอันนี้ก็ไปแล้วนะครับ อพอมันเร่งขึ้นเปลี่ยนพอเปลี่ยน แอร์ โฟร์ เสร็จเร่งขึ้นนะ เร่งขึ้นเปลี่ยนตัวนี้เสร็จเร่งขึ้น เออไอเนี้ยพอเปลี่ยน แอร์ โฟร์ ดีขึ้นมานิดแล้วเปลี่ยนตัวนี้เสร็จเร่งขึ้นเลยนะ พอเร่งขึ้นเสร็จปุ๊บเราก็เอา แอร์ โฟร์ อ่ะของเดิมมาใส่ เอา แอร์ โฟร์ ของเดิมมาใส่ เร่งครับมันเร่งหน่วงๆอ่ะอืดอืดอืด แต่เอาของใหม่ใส่เข้าไปวึ้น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 โอ้โหแบบ ดีดแรงขึ้นมาทันที นะฮะ ก็ต้องเอ่อเพราะนั่งนั่งดูค่าสดด้วยนะนั่งดูค่าสดตัวนี้จะอ่านอากาศไม่ได้เลยนะครับอ่านได้แบบช้านะ มวลอากาศเข้าช้านะครับ ส่วนตัวนี้ก็ ตำแหน่ง มันไม่ได้นะก็คือข้างในมันชำรุดนะครับ ของเดิมติดรถเลยนะ เสียครับ ใช้ได้แล้ว ควันไม่ดำแล้ว ของเดิมนี่อย่างกับไฟไหม้ท้ายกันชนอ่ะ มีแต่ควันดำโชยเต็มท้ายกันชนเลยนะ ก็แก้ปัญหาเสร็จเรียบร้อยนะครับ เอารถไปแล้ว วางแล้ว เดี๋ยวจะเอา วีออส เดี๋ยวเสร็จ วีโก้ เอา วีออส มาเปลี่ยนหม้อน้ำ วีโก้คันนี้ก็ เปลี่ยนลูกปืนล้อ เอ้ย เปลี่ยนซีลลูกปืนล้อนะครับ ซีลปลายเพลา เปลี่ยนซีลปลายเพลานะครับ ข้างนู้นเปลี่ยนแล้วนะ เดี๋ยวซีลอยู่ไหน เดี๋ยวพาไปดูข้างนู้นดีกว่า เอ่อ ถ้าเราเห็นนะครับ ถ้าเรามองเห็น เอ่อ ด้านเนี้ย ด้านในเนี่ย ถ้าเรามองเห็นด้านนี้เยิ้มนะครับ เนี่ย ถ้าเรามองเห็นด้านนี้เยิ้มนะ ก็ให้สันนิษฐานว่า ซีลเพลาอาจจะรั่วนะครับ ลูกปืนอาจจะแตกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ อันนี้ลูกปืนไม่เป็นไรนะครับ แต่ซีลรั่ว อ่า มันจะเยิ้มเต็มเลยนะครับ เนี่ย มันจะเยิ้มมาถึงนี่เลยนะครับ นี่ เห็นนะ พอซีลข้างในมันรั่วนะครับ มันออกมาไหนไหมนี่ รูนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นรูระบายออกมาจากในลูกยางกันฝุ่น กันฝุ่นตัวนอกนะฮะ ตัวนี้อยู่ตรงนี้ กันฝุ่นกันน้ำนะครับ เปลี่ยนไปแล้วนะฮะ ตัวนี้ นี่ บางนิดเดียวนะครับ จะมีเครื่องมือตอกนะครับ มีเครื่องมือตอกเข้า ใช้ลูกปืนล้อกับปอกนะครับ ปอกเหล็ก เชื่อมกันด้วยกันแล้วก็ตอกเข้าไป อันนี้ประกอบเสร็จหมดแล้วนะครับ อ่า นี่งับ งับสายออนเบรกเอาไว้นะ แล้วก็ถอด อ่า แป๊บกระบอกเบรก ถอดเฉพาะสายเบรกมือตรงนี้นะครับ ถอดเฉพาะสายเบรกมือ แล้วก็น็อตด้านหลังสองตัว แล้วก็ดึงออกเลยครับ อันนี้ไม่ได้ถอดนะ เห็นไหม นี่ไม่ได้ถอดนะครับ นี่ไม่ได้ถอด เดี๋ยวใส่เข้าไปเสร็จแบบนี้แหละ เดี๋ยวก็จะล้างนะครับ ใช้น้ำล้าง ใช้น้ำยาล้างนะครับ ล้างแล้วก็ เอาปั๊มฉีดมาฉีด ฉีดเสร็จเป่าลมแห้ง แล้วก็อัด อ่า หล่อลื่นจระบีตรงนี้นะครับ เนี่ย เวลาเราถอยบางทีมันจะดังนะครับ เวลาเราถอยถ้ามันแห้งๆมันจะดังฮะ นี่มีจระบีอยู่เห็นไหมนี่จระบี เขาทาจระบีเอาไว้นะครับ เนี่ย จระบีนะครับ ก็คือเรางัดอ่ะ เนี่ยสมมติเรางัด งัดอย่างเงี้ย งัด งัดให้มันกระดกขึ้นมานะครับ งัดให้มันกระดกขึ้นมานะแล้วก็ เอากระดาษเนี่ยครับเอากระดาษกระดาษแข็งอ่ะป้ายจระบีแล้วก็แหย่เข้าไปในเนี้ยดึงเข้าดึงออกเนี่ยปาดแหย่เข้าไป หนึ่งจุดสองจุดสามจุด สี่ห้าหกนะครับ หล่อลื่นใช้จระบีเพลาขับก็ได้นะครับจระบีเพลาขับ สีดำๆอ่ะ แหย่เข้าไปให้มันลื่นๆสักนิดนึงนะครับแล้วก็ ประกอบนะครับอย่าตั้งเบรกสักหน่อยนึง ถ้าเบรกก็ยังไม่หมดนะครับยังเยอะอยู่เลย เบรกหลังยังไม่ค่อยหมดหรอกครับ นะเบรกหลังไม่ค่อยหมดอันนี้ผ้าเบรกยังแห้งอยู่นะครับไม่ได้เปียกนะไม่เพราะว่ามันเพิ่งออกอาการมันเพิ่งเยอะไม่เห็นนะ ข้างในก็เลยยังไม่เป็นอะไรมากนะครับ ผ้าเบรกก็ยังไม่มันยังไม่เปียกนะ เนี่ยมันจะเพิ่งสาดแค่นี้เองเนี่ย ครับ เดี๋ยวก็ล้างใช้น้ำยาล้างก็ใช้ได้นะครับ ซีลก็อยู่ข้างในครับตรงนี้เดี๋ยวถอดฝั่งนู้นให้ดูนะครับ แป๊บหนึ่ง นี่ครับถอดออกมาแล้วนะครับงัดซีลออกมาแล้ว อันนี้ซีลตัวใหม่นะครับ งัดซีลออกก็ รอนี่นะครับนี่ แก๊ป แก๊ปกรึบ แล้วก็หลุด แล้วก็ เช็ดทำความสะอาดนะครับตัวนี้ตัวนี้มีโอลิงนะ อันนี้เดี๋ยวผมทากาวครับไม่ได้เปลี่ยน แล้วก็เปลี่ยนซีลตัวเดียวนะครับเปลี่ยนซีลตัวเดียว เพลาข้างก็อยู่นี่เช็ด เป่าเรียบร้อยแล้วนะครับ เพลายังไม่ดังนะครับลูกปืนยัง นิ่งอยู่นี่ไม่ได้ถอดนะครับ นี่ครับ ยังเงียบๆอยู่นะ เวลาเราจะอัดลูกปืนต้องเอาปลอกตัวนี้ออกก่อนนะครับ เอาเฟือง เอ บี เอส ออกก่อน เฟือง เอ บี เอส เนี่ยมันไม่ได้แน่นอะไรนะครับมันแน่นตัวนี้นะครับ แน่นปลอกนะครับอันนี้ปลอกอัดนะครับกันซีลแล้วมันจะมีปลอกอัดอีกตัวอยู่ข้างในนะครับ สองชั้นเลยนะครับปลอกอันนี้จะสองอันนะ ใช้อัดเอานะครับ ก็เดี๋ยวจะตีซีล ตีซีลก็ใช้ตัวนี้นะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นลูกปืน อันนี้ก็เป็นตลับลูกปืนล้อ เอามารวมๆกันนะครับ มันก็จะพอดีเลยแลบ เข้าพอดีนะครับ เดี๋ยวตีดู ตีเข้าไปแล้ว จับมือเดียวนะครับ ดึงออกมาแวบ นี่ อยู่เหมือนเดิมนะครับ เนี่ย ไม่บี้ไม่เบี้ยวนะครับเข้าล็อกบ่าพอดีเลย นะครับ เพราะตอนตอกซีลก็ต้องถอยตัวนี้ออกไปก่อนนะ ติดนะครับ เพราะว่ามันจะยื่น นี่ครับมันจะยื่นออกมา ต้องคลายตัวนี้แล้วถอยออกไปก่อนนะ ที่เหลือก็ประกอบใส่ ยกใส่นะครับ เดี๋ยวจะทากาวตรงนี้ก่อน เพราะว่าต่อให้เราเปลี่ยนโอลิงใหม่นะ เนี่ยสนิมมันเริ่มกินแล้ว ด้าน ด้าน ด้านเพลาข้างสนิมก็เริ่มกินแล้วนะครับ ก็จะทากาวนะครับ แล้วก็ยกใส่ ก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ ไม่ได้ทาเยอะนะครับ ไม่ได้ทาเยอะ แค่ผิวๆพอ เพราะว่าถ้าทาเยอะมันก็ปิ้นนะครับ แต่ก็ดีน้ำไม่เข้า <laughs> มันก็ดีที่ว่าน้ำไม่เข้า บางทีเปลี่ยนลูกยางใหม่ ถ้าไม่ใช่ของแท้ มันแบนเลยนะครับ พอมันตายตัวมันจะแบนเลย น้ำเข้าหนักกว่าเดิม อันนี้ลูกยางเป็นของแท้แล้วก็ยังนิ่มอยู่เลยนะครับ ทากาวเสริม แล้วก็แปะเช็ด เช็ดด้านนี้ให้สะอาดนะครับ เห็นไหม ด้านนี้มันจะมีรอยเนี่ยซึมครับ น้ำซึมเข้าเพราะว่าสัมผัสแน่นเนี่ยมันจะอยู่แค่หัวน็อตนะครับ ตรงนี้ก็จะมีน้ำซึมเข้าได้นะครับ บางคนก็จะทาตรงนี้ด้วยนะ ดีกว่าน้ำเข้านะครับ มันไม่สวยแต่ก็ยังดีกว่าน้ำเข้านะ ก็เดี๋ยวยกใส่นะครับ ยกใส่ ยกใส่เสร็จแล้วก็ขันน็อตนะครับ สี่ตัวแล้วครับ แป๊บเบรก แป๊บเบรกนะครับ นี่มันจะปิ้นมานิดนึง แล้วก็ร้อยสายเบรกมือนะครับ ร้อยสายเบรกมือเข้าไปปุ๊บ มันก็จะมาโผล่ฝั่งนี้เห็นไหม นี่ เราก็ใช้ครีมนะครับ สองตัว งับไว้เงี้ย แล้วก็ดึงปลายอีกด้านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวใส่ก่อนแป๊บหนึ่ง เอื้อ อ๋อ นี่ แล้วก็ปล่อยนะครับ ใช้ได้ ประกอบล้างเสร็จเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะไล่ลมเบรกนะครับ ไล่ลมเบรกแบบเอ่อ เดินขึ้นไปย้ำคนเดียวเนี่ยแหละครับ ต่อสายยางเอาขวดน้ำใส่น้ำมาให้เต็มนะครับ แล้วก็ เหยียบย้ำมาเลย เหยียบเสร็จแล้วก็เดินมาปิด นะครับ มันจะไม่มีอากาศย้อนเข้ามาก เพราะว่าเราเติมน้ำไว้ในขวด นะฮะ เดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะครับ แต่อันดับแรกต้องใส่จานเบรกก่อนนะ ใส่กระทะเบรกให้เรียบร้อยสองข้างนะครับ แล้วก็ ดึงเบรกมือไว้นะครับ ดึงเบรกมือไว้แล้วก็ไล่ลมเบรกนะครับ ไล่แค่สองล้อหลังนะ เพราะว่างับไว้ตรงนู้น อ่า เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ